เออ
ไอ้มีคนเพิ่นสิมาซื้อไม้ 25,000 เพิ่นว่า เอาบ่
สองมันไม้มันปีหน้าจังขายเพราะว่าไม้มันน้อยอยู่เดี๋ยวมันสิตอนนี้ไม้มันบางต้นมันก็ได้น้อยอยู่เพราะว่าเดี๋ยวมันสิตาย
บ่ ก็ต้นจงไว้ก็คือจงไว้แหมบ่ได้ไม้น้อยบ่น้อยก็สร้างมันบ่เป็นหยังได้ล่ะ
เพราะว่ามันสิแตกมันสิอันนี้บ่
เออ แตกแตกแตก เออมันบ่ตัดแล้วมันบ่แตกแล้ว
บ่ต้นซุ่มต้นน้อยๆว่า
เออนั่นล่ะน้อยเพิ่นก็บ่ตัดได้ล่ะมันน้อยอีหลี
อ่า
เออ
ดูได้แค่เลขอะไรโจ้
สอง
25,000ไปว่าบ่
ขยับอีกได้บ่เพราะว่าซื้อพันธุ์กล้าไม้มันก็แพงล่ะ
ยับขึ้นส่ำใด
สัก27ได้บ่
27
อ่า
27ว่าติ26ซะไอ้6 26ได้บ่จ้า26ซะเนาะถ้าว่าได้อยู่เราสิเอาเงินให้เพิ่นเลย
มันมีต้นไม้อันไม้ที่ผมจงไว้อยู่ผมไปบากอันนี้ไว้อยู่แล้วก็
โอเขียนเลขไว้นั่นแม่นบ่จ้า
แม่นแม่นแล้วก็อันกอแรกกอแรกอยู่ตรงทางเข้านี่มันเป็นกออยู่ตรงปลูกอันปลูกไอ้อิหยังวะเดี๋ยวมันสิเป็นสามงามอยู่ดอกตัวนั้นจงไว้มัน
จ้าจ้าตัวใดจง
กับซุ่มตัวเขียนตัวเลขไว้16
ดอก
17ต้นนั่นแหละ
จ้าจ้าจ้า
ที่ผมมาร์กไว้นั่น
จ้าจ้าบ่ยากจ้า
อ่า อ่า
จ้าเอาจ้าคุณขายอยู่ 26เนาะ
อ่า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 
เดี๋ยวค่าแรงสิมาหาตาเด้อเอาเงินมาให้
อืม
จ้าหนูกลับก่อนซั่นขอบคุณหลายจ้า
เอาตอนนี้ล่ะตัด
เออเออ
มึงออกไปเฮ็ดงานแล้วไปนี่
บ่เข้ากลางคืน
เออ
อ่า
เอาพักนอนซะก็ซั่น
เออเออ